วันนี้ก็มาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับซูซูกินะครับ ก็คือ GD หนึ่งร้อย นะครับ HU ก็เพิ่งออกมาประมาณสักสามเดือนนี่นะครับ ตอนนี้ก็คือจองครับจอง จองห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ โลโก้ของซูซูอิซูนะครับ จองห้าร้อยบาทนะครับ ก็ผ่อนประมาณเดือนละ สองพัน กว่าบาท สองพันสามร้อย นะครับ ก็สวยดีนะครับ เป็นรถสไตล์ผู้ชายนะครับ ก็ยังใช้คาร์บูเรเตอร์นะครับ ชุดเก่าแล้วเป็นการย้อนยุคนะครับรถคันนี้ เป็นของ หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับ ก็โอเคนะครับ เครื่องยังแน่นอยู่นะครับ ก็โคมไฟก็โคมไฟหน้าก็ดีไซน์หลอดใหญ่อย่างนี้นะครับ จ้าสว่าง รุ่นนี้ก็มีตัว สตาร์ท สตาร์ทมือนะครับ ก็ถือว่าสวยงามระดับหนึ่งเฉพาะคนที่ชอบ สไตล์สไตล์ผู้ชายนะครับรถสไตล์ผู้ชาย no gasoline use นะครับ ห้ามใช้นะครับ แนะนำไม่แนะไม่ ไม่แนะนำห้ามใช้นะครับ เป็นคาร์เอ่อรถนี้ใช้คาร์บูเรเตอร์รุ่นเก่านะครับ เผื่อมีปัญหานะครับ ก็สวิตช์ไฟนะครับ ก็โอเคนะครับ สันทัดดี กระจก เอามาดูไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ ราคาก็ประมาณสักสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็ผ่อนดาวไปด้วยก็ประมาณห้าหมื่นกว่านะครับ ย้อนยุคดีกว่าซื้อ รถผู้หญิงขับนะครับสไตล์ผู้หญิงนี่ผู้ชายขับ ก็ถือว่าสวยงามระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับ ย้อนยุคมา
บางทีนะว่าผมครับ
หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ตามศูนย์อาอีสุ เอามาดูพรีเซนเตอร์ครับมาเร็ว อืม ก็จะมี ระดับแรงดันของใส่ลมนะครับ นั่งคนเดียวนั่งสองคนนะ <coughs> ก็แต่อยู่ตรงนี้เลยครับแต่ คาร์บูเรเตอร์ อ่าปิดก๊อกน้ำมันครับยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไว้ล็อก โซ่อ่าไว้ล็อก หมวกกันน็อก
เนี่ยเราบางทีมา